สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับ สวัสดีพี่น้องอีสานบ้านเฮาจ๊วดสายจ๊วด วันนี้ครับมีนักแสดงหนึ่งท่านนะครับ อยากมาร่วมงานกับผมกับภาพยนตร์จ๊วดเดอะซีรีย์ เขาเห็นผมโพสต์เฟซโพสต์เพจรับสมัครนักแสดงและมีนักแสดงบางท่านมาร่วมสมัคร วันนี้เขาเดินทางมาหาผมครับ ฝากพวกท่านพิจารณาด้วยนะครับ ว่าเขาน่าจะได้ เล่นร่วมเล่นกับผมหรือไม่ครับ ไปเบิ่งเขาเลยครับ มาหอดแล้วครับ นี่ครับ โอ้ว่าไหนลูกพี่
สวัสดีครับลูกพี่ครับ
โอ้นางงานก่อนหัวหน้า <laughs> จับมือในหน้าจักบาทใจเดี๋ยวอากาศมาพอไอ้นี่ อยู่ทางไหน
อยู่ที่เมืองใหม่ครับใกล้หน้าอ้ายนะครับ
บ่เอามึงคือจักว่าไอ้เฮ็ดนุงเฮ็ดหนัง
ครับ เห็นอ้ายลงเฟซครับ
แม่นบ่
ครับ
สิได้หนังแม่นบ่
ครับ
โอ้มาตรฐานลุกขึ้นยืนมึงดู มึงคือแต่งตัวกูเนี่ยชุดนี้มันกูคุ้นๆได้ว่าแบบนี้ไผมักใส่วะ
โอ้เห็นอ้ายแล้วครับมักใส่ครับ
<laughs> บ่ไอ้ถามมา จริง ๆ แล้วชีวิตจริงนี่ กินเหล้าเป็นบ่
เป็นนะครับ
มัก
บางครั้งกินจนข้าวเราสุกอยู่เมื่อส่งครับ
โอ้โหถึงใจกูได้ถึงใจกูได้ เอาสิเดี๋ยวไอ้เอาเล่นหนังนำเด้อเคยเบิ่งอยู่แน่นอนจ๊วดเดอะซีรีย์เนาะ
เบิ่งครับ
เดี๋ยวไอ้มึงเอามาเป็นหมู่พระเอกเลย
ครับ
มันมีบักหนึง กูรับมันเป็นพระเอกแล้ววังคลิปวังหันนั่นละเดี๋ยวเอามาเป็นหมู่มันเลย ในเรื่องนะ มันมีฉากหนึ่งเป็นฉากบู มึงต้องขับมอเตอร์ไซค์นี่นะ ไปครับ ผู้สาว ไปครับผู้สาว เอาสิ มึงลองมึงนี่มอไซค์
โอ้ยมอเตอร์ไซค์คือคันใหญ่แท้ขึ้นได้บ่เนาะลองมากันเด้อจักบาทเด้อ
เอา ได้วะมึงสิไปหาผู้สาวอะไรอยู่
โอ้ไปทางนี้ก่อน
มันสิลูก ได้วะได้วะ
แหมขาบ่ถึงครับ
ขาถึงอยู่วะ
บ่ถึงครับ
บ่ถึงแล้วเนาะ
โอ้ยไปบ่ได้แล้วบัดนี้
อ้าวโอ้ สันว่าเป็นหยังไอ้ปอง มันสิมีฉากหนึ่งมึงแลนหนีไม่ใช่มามึงไปร้อยบักฮุงเฮิมเรา
ครับ
มึงต้องแลนหัน มึงสิแลนได้บ่ ลองเบิ่ง
จวดพี่น้องจวดมือใดสวดมือใดตายจังเศร้าเหล่า
แลนนั่นนะ
จวดพี่น้องจวดศาสนาบ่มีดอกเด้อให้ฟังเอา
ไอ้เห็น character มึงแล้ว หลังจาก casting แล้วเมื่อกี้ผ่าน ได้ร่วมงานกับไอ้เนาะ
ครับ ผมก็ขอขอบคุณครับ
เยี่ยมร่วมงานกับไอ้เด้อ
ครับ
ละ มึงอยากให้ไอ้เพิ่มเติมยังวะ
อยากครับอยากได้แบบบทอีกบทหนึ่งครับที่ว่าได้บทขอเชิญนางเอกครับ
โอ้โหข่วยข่วย โอเค เอาร่วมงานกันตอนนี้ละจวดนะจวดนะ
ชาตินี้จวดเลยพวกเขาหอดมือเผาจังเศร้าจวด คอยมันอินดีถนัดกำข้อขวดปวดแต่เศร้าเท่าคำ